สวัสดี FC พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงพ่อพันธุ์ควายที่กำลังโด่งดังนะครับ ที่เกษตรกรกำลังอยากได้แนวนะครับ คือเจ้าสิงโตนะครับ อยู่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นนะครับ ครับสวัสดีครับ คุณพ่อออดครับ
สวัสดีครับ
ครับผม คุณพ่อซอยแนะนำประวัติของเจ้าสิงโตให้ FC พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
ครับสิงโตเนี่ยก็เป็นของใบหยกเป็นลูกของใบหยกครับ แม่มันเป็นสายเพชรอุดร
ครับผม ตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแล้วพ่อ
เดี๋ยวนี้ประมาณ5 ปีกว่าๆนี่แหละครับ
ประมาณ5 ปีกว่าๆคืออ้วนใหญ่ครับแต่พ่อเพิ่นสูงหลายปานใดครับนี่
ครับ ได้ยินคนมาเที่ยวเบิ่งเที่ยวดูนี่ก็ว่า60กว่าอยู่แต่ว่าเขาบ่ได้วัดจักเที่ยดอก
ก็
ก็ได้มาก็เห็นเพิ่นวัดว่าได้60กว่า63 62บ้าง
ประมาณนี้เนาะพ่อ
ประมาณนี้ครับ
อายุเพิ่นได้จักปีแล้วก็
5 ปีแล้วครับ
5 ปี
ครับ
หนักนี่ประมาณพันเท่าไหร่พ่อประมาณตันเท่าไหร่นี่
ได้ถึงตัน3แล้วมั้งประมาณนั้นแหละครับ
ประมาณตัน 3ประมาณ
ครับ
1,300 กิโลกรัมนะครับ FC พี่น้องครับ มันก็จะมีแดดส่องจักหน้อยนะครับ ช่วง4 โมงแลงนะครับ ผมมาก็แวะก็มาหาพ่อออดอยู่ภูเวียงนะครับ พ่อได้เจ้าสิงโตนี่มาจังไดหรือว่าเป็นควายลูกคอกอยู่ในคอกของเฮา
ไปขอแบ่งคนมาจากบึงกาฬแบ่งของลูกๆลูกคนนี้อยู่บึงกาฬว่าโทรมาก็ว่าพ่อก็ได้พ่อพันธุ์บอกก็เลยไปเบิ่งเขาก็เลยแบ่งมา
ครับ ครับ
จากบึงกาฬ
เอามาได้จักปีละพ่อนี่
มาอยู่ห้องได้3 ปีกว่าแล้วครับ
ได้3 ปีกว่า
ครับ
ตอนพ่อไปเอามาเพิ่นอายุได้หลายปานใด
ได้ประมาณปีก็กว่าสิสน2 ปีเนี่ยแหละครับประมาณนี้แหละครับ
โอ้
เพราะว่าแขวว่าได้หลุดประมาณปีสิสนนี่แหละฟันน้ำมันบ่หลุดมันหลุดจนเฮา
ตอนพ่อได้มาเนาะครับเนาะ
ครับฟันยังบ่หลุด
ครับ เดี๋ยวผมเบิ่งอัตลักษณ์นะครับ ขาเพิ่นใหญ่นะครับ FC พี่น้องครับ เบิ่งหน้าโหนก ขนยาวนะครับควายจักปีก็พ่อนี่
5 ปีแล้วครับ
5 ปีนะครับยังกำลังนุ่มแน่นงามนะครับ
กำลังเต็มควายกำลังสมบูรณ์ละ
โอ้นี่นะครับ FC พี่น้องผมก็ได้ยินแตะซื้อว่าลูกของสิงโต นะครับมีโอกาสมื้อนี้ก็ได้แวะเข้ามาหาพ่อออดนะครับอยากมาเห็นตัวจริง นะครับซึ่งก็ได้เคยเห็น ครูอ้อมนะครับเพิ่นเคยลงในเฟซนะครับว่าเจ้าสิงโต เต้น ระบำนะครับเพิ่งได้มาเห็นนี่แหละครับ FC พี่น้องครับ ผมขอถามได้พ่อ ถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเพิ่นอยากได้แนวเจ้าสิงโตนี่ พ่อนี่ขันไปโค้มตัวนี่คิดจักบาทพ่อ
ผมตัวคันอยู่ระยะ2-3 อำเภอนี่ก็2,000ไปลากมาเอง เอารถเข้าไปลากเองเลยนะ
เอารถไปขนควายแม่มา
ครับ
คิดอัตรา 2,000
ครับคันมันไก่ได้ขอค่าน้ำมันเพิ่น200 300ประมาณนี้แหละครับ
ถ้าไกลออกไปนี่
ครับ
คือ 2,000 นี่อยู่ในละแวกอำเภอใดใดแน่พ่อ
2,000อยู่ภูเวียงหนองนาคำแถวนี้ละหนองเรือ
หนองเรือ
ครับประมาณนี้
หนองนาคำภูเวียง
นะ
ชุมแพนี่เด้
ชุมแพเนี่ยมันก็ต้องเป็นโซนใหม่มันก็ต้อง
ต้องไกลออกไปอีก
ครับ
ถ้าเป็นจากชุมแพหรือแถวบ้านฝางแถวบ้านทุ่มขอนแก่น
ครับ ก็ต้องขอค่ารถเพิ่น
จะหันไปก็คือเพิ่มค่ารถค่าน้ำมันอีก
ของ ค่าน้ำมันครับ
ครับผม2,000นี่เทียเดียวหรือซ้ำไม่พร้อมพ่อ
ซ้ำให้พร้อมครับ
ซ้ำไม่พร้อมมั่นใจว่าติด
ครับสามเทียผมมั่นใจ
จนมั่นใจ
ครับ
คือไปเอาควายแม่เขามา
ครับตัวนี้มันออกบ่ไหวแล้วมันหนัก
โอ้คือเฮาเอาออกไปบ่ได้แล้ว
ครับ
อยากได้แนวต้องเอาตัวแม่เขามาหา
ครับ
อยู่บ้านหยังก็พ่อบ้านเฮานี่
ที่บ้านท่าเสียวตำบลสงเปือยอำเภอภูเวียงครับ
อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ครับ
นะครับ FC พี่น้องถ้าผู้ใดอยากมาเยี่ยมมายามนะครับขับรถเข้ามาจากสามแยกไดโนเสาร์ แยกหนองเรือเส้นหนองเรือชุมแพนะครับไปเลี้ยวขวาเข้าอำเภอภูเวียง เข้ามาเห็นบขสนะพ่อเนาะ
บส
บขสที่อยู่ซ้ายมือให้เลี้ยวมาข้างบขสเข้ามาเรื่อยนะครับ FC พี่น้องครับ
ใช่ตลอด
ซ้ายตลอดนะครับ บ้านสงเปือยทาเซียวนะครับ แล้วน้ำเชื้อนี่เฮามีน้ำเชื้อผสมเทียมบ่พ่อ
บอครับยังบ่ได้รีดครับ
ยังบ่ได้รีดน้ำเชื้อผสมเทียม
ครับ
พ่อเพิ่นเป็นตัวใดก่อคุณพ่อ
เป็นใบหยกครับมันเป็นลูกใบหยกแม่สายเพชรอุดร
แม่เป็นสายเพชรอุดรเป็นลูกของใบหยก
ครับ ครับ
ตอนนี้สูง160กว่า
ครับ
หนัก1,300 กิโลกรัม
ประมาณนั้นแหละ
ประมาณนี้เนาะ
ครับ
อายุเท่าใดก็พ่อ
5 ปีแล้วครับ
5 ปีนะครับ FC พี่น้องผู้ใดอยากได้แนวก็คือต้องเอาควายแม่เขามาหายุคคอของคุณพ่อออดได้เลยนะครับ คุณพ่อครับแต่สมมติว่า FC เพิ่นอยากเอามาเนี่ยโทรหาคุณพ่อผมขอเบอร์โทรคุณพ่อไว้แน่ครับ
089
089
021
021
8265
8265
ปอด
พ่อออด ภูเวียงนะครับอยู่บ้านทาเสียวตำบลสงเปือยนะครับ FC พี่น้องครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งควายอยู่ในคอกของพ่อออดน้ำนะครับต่อไปนี้ครับผม เอาพ่อควายแม่นี่เป็นสายพันธุ์ไหนครับนี่
มันเป็นลูกพาล่ะพ่อมันเป็นมูร่าแม่เป็นไทยครับ
แม่ไทยพอมูร่า
ครับ
อายุจักปีแล้วพ่อนี่
มันได้4 ปีกว่าครับ
ได้4 ปีกว่าเพิ่นมีลูกน้อยแม่น
เออลูกน้อยกันเนี่ยมันเป็นเบิ่มติดอยู่
เป็นลูกของเบิ้มพันล้านบ่ครับตัวนั้น
ครับครับ
ตัวแม่หรือ
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้ได้จักมือจักเดือนละพ่อ
ได้14 มื้อนี่แหละครับ
ได้14 มื้อนี่เป็นลูกของเบิ้มพันล้าน
ครับ ครับ
จากแม่นี่ที่เป็นลูกพอควาย
มันเป็นพา
พันพามูร่า
ครับ
แม่เป็นควายไทย
มันก็ใช้
สูงหลายบันไดพ่อควายแม่นี่
157ครับ ครับ
157ขอถามนิดนึงถ้า FC พี่น้องเพิ่นอยากได้แนวจะขอแปลงพ่อปล่อยบ่
ก็ยังไม่ทันได้เปิดราคาจากแค่หรอกครับ
บ่เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ
คือพ่ออยากเอาไว้เฮ็ดแนวเนาะ
ไว้ให้พันบ่มีแม่พัน
ครับผมครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวใหม่นะครับ FC พี่น้องครับ
ไปเบิ้งลูกสาวลูกสิงโตคน
นี่นะครับเป็นลูกของเบิ้มพันล้าน เป็นตัวผู้นะครับ FC พี่น้องครับ เนี่ยครับกำลังดื้อกำลังส้นตาหักตาแต้มแก้มจ้ำ เบิ้งนะครับอ่องข้อ เบิ้งขานะครับ พูดละครับแม่ของเพิ่นนะครับ FC พี่น้องครับ เดี๋ยวพามาเบิ้งควายหน่อยนะครับอันนี้เป็นลูกของตัวไหนพ่อเนี่ย
ลูกของสิงโตครับ
อันนี้เป็นลูกของสิงโตนะครับ
แม่เป็นมูร่าเลยล่ะ
เป็นลูกของแม่นั่นบ่ครับ
ครับครับ
โอ้ ตัวแม่หรือตัวผู้ล่ะครับพ่อเนี่ย
ตัวแม่ครับ
เป็นตัวแม่
ครับ
จักเดือนจักปีเหรอครับเนี่ย
มันเด็ก ก็ครบปีเมื่อวานนี่แหละครับ
โอ้ได้12 เดือน
ครับ
เมื่อวานวันที่21 พฤศจิกายน
ครับครับ
2564นะครับ FC พี่น้อง นี่นะครับเป็นลูกของสิงโตแม่เพิ่นเป็นมูร่านะครับ สูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
นี่130กว่าจะบ่ได้วัดถึงเขาว่า30เท่าไหร่เขาว่าคนอยู่
ประมาณเนาะพ่อเนาะ
ประมาณเนาะ
แต่ว่าคิดว่าถึงอยู่ดอกครับ FC พี่น้องครับ
ครับ
เบื้องหน้าตาเบื้องโหนกเบื้องหน้าผากเพิ่นขนยาวคือพอเลยนะครับคือสิงโต นะครับ FC พี่น้องครับ มาทางไทยหลายแล้วนะครับ
มันไทยครบหมดเลยล่ะ
มา เพราะว่าแม่เพิ่นถึงว่าเป็นลูกครึ่งมูร่าไทยก็จริงอยู่แต่ว่านี่เป็นลูกของสิงโตนะครับ พ่อขอถามแน่ที่แบงบ่ตัวนี้
เป็นว่าลูกชายว่าเปิดไว้ล้านห้า
เปิดไว้ล้านห้า
มากมาคุยกัน
ผู้ใดมาก็ลองมาคุยกันได้นะครับ FC พี่น้องครับเป็นลูกของสิงโต
ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกครึ่งมูร่าไทยนะครับตอนนี้อายุ12 เดือนพอดีเนาะ
ครับ
สูง130บวกนะครับ FC พี่น้องครับ พ่อของ ลูกชายของพ่อออด
ครับ
เพิ่นบอกไว้ว่า
ท่านสนใจก็มาติดต่อได้ ครับ
1,500,000 บาทนะครับ FC พี่น้องครับเป็นควายแม่นะครับผม ครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่งควายแม่อีกตัวหนึ่งของพ่อออดนะครับ ควายแม่นี่สูงหลายปานใดครับพ่อ
ได้37ครับ
137สถานะตอนนี้ล่ะครับ
เป็นมีลูกก็เป็นลูกเบิ้มติดอยู่ครับ
มีลูกน้อยเป็นลูกของเบิ้มพันล้านบ่พ่อ
ครับ
ครับผม FC พี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งลูกเพิ่นนะครับเดี๋ยวผมขอเบิ้งอัตลักษณ์ควายตัวนี้ เป็นควายไทยเลยบ่พ่อ
ครับไว้ใช้เต็มเลยเหรอครับ
ควายไทยเต็มเลยสูงปานใดก่อ
ได้37บวก
อายุหลายปานใดครับ
4 ปีแล้วล่ะครับ
ครับผม นี่นะครับควายน้อยลูกของแม่ เมื่อกี้นะครับ แต่ว่าพอเขาเจ้าเป็นเบิ้มพันล้านนะครับ FC พี่น้องครับ ส่วนตัวนี้ที่มีหยาบคุ้มหัวอยู่นี่ เพิ่นมีลูก
มันมีลูกติดหรอกครับลูกขายไปแล้ว
ขายไปแล้วนะครับ เป็นควายอยู่ในคอกนะครับพอได้เกี่ยวพันกันกับควายน้อยตัวนั้นนะครับ FC พี่น้องครับ ควายแม่นี่สูงหลายปานใดพ่อเนี่ย
32 33บวกเนี่ยมันประมาณนี้ละ
พ่อแม่เป็นสายไหนครับ
นี่ซึ่งตอบอะไรครับตัวนี้ตอบอะไร
ตอบว่าได้เนาะ เอามาไว้เป็นแม่บอก
ครับ
เพื่อที่จะได้เอาเจ้า
ครับมันคนต้องการจะเปิดอยู่ครับ
ก็เปิดหลายปานใดพ่อตั้งไว้นี่
เปิด60,000 กว่าครับ
เปิดไว้60กว่านะครับ FC พี่น้องครับตาแต้มแก้มจ้ำหยาเพิ่นโปกหน้าโปกตานะครับ
เพราะว่าทับถึงตัวยังบ่ผ่าน
ครับผมครับ ตัวนุ่มน้อยตัวนั้นเป็นลูกของตัวไหนพ่อ
ของสิงโตครับ
เป็นลูกของสิงโต เป็นตัวผู้แมนบ่ครับ
ตัวผู้ครับ13 เดือนสูง138
13 เดือนสูง138นะครับ FC พี่น้องพ่อเพิ่นสนเข้าใหม่ๆเพิ่นก็เลยตื่นเข้าใกล้บ่ได้นะครับ
ครับ
เป็นลูกของสิงโตพ่อเปิดบ่
เปิดไว้170,000ครับ
เปิดไว้170,000
มาคุยกันมาต่อรอง
มากระโทรมาคุยกับคุณพ่อเพิ่นได้หรือจะเข้ามาหาพ่ออยู่บ้านท่าเสียว
ครับ
ตำบลสงเปื่อยอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นได้นะครับ FC พี่น้องควายหนุ่มตัวเกียกตัวมวนออกลอกนั่นนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็พ่อ
เปิดไว้170,000ครับ
เปิดไว้170,000นะครับ FC พี่น้องเป็นลูกของสิงโต
ครับ
แม่เพิ่นเป็นตัวไหนครับ
แม่มันเป็น มัน ลูกกัน มันเป็นลูก500,000แม่ลูก500,000
แม่มันเป็นลูกของเจ้า500,000
ครับเพราะเดี๋ยวนี้เป็นญาติอยู่ของครูอ้อม
โอ้แม่ของเพิ่นตอนนี้อยู่กับครูอ้อมครูอ้อมอยู่ไสครับเดี๋ยวนี้
ที่มันอยู่สีชมพูครับ
ครูอ้อมอยู่สีชมพูครูอ้อมนี่เป็นลูกสาวของพ่อออด
มันเป็นลูกหัก
ครับผมครับ FC พี่น้องครับ
ครับ
ครับฝากถึง FC พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับ มีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ ขอเบอร์โทรคุณพ่อออดอีกรอบหนึ่งแน่
ครับ
เบอร์
089
ครับ
021
ครับ
8265
ครับผมคุณพ่อออดภูเวียงนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะพาไปเบิ่งลูกของสิงโตอยู่กับครูอ้อมเนาะ
ครับครับ
ครูอ้อมอยู่สีชมพูมีหลายนะครับ ผมเห็นอยู่ในเฟซของครูอ้อม
ครับ
นะครับเดี๋ยวซี่พี่น้องฝากติดตามในคลิปต่อๆไปได้นะครับ ผมจะพาไปเบิ่งควายงามคอกควายงามอยู่ในอำเภอภูเวียงยิ่งยาวไปขึ้นไปหนองบัวลำภูเลยนะครับเดี๋ยวซี่พี่น้องครับครับขอบคุณหลายๆครับ